สวัสดีเพื่อนๆนะครับ พอดีเมื่อวานไป Golden Place มานะครับ แล้วก็เห็นผลไม้แปลกอยู่อย่างหนึ่งครับ ก็เลยไปแวะซื้อมาดู ก็ บางคนอาจจะบอกไม่แปลกแต่ผมคิดว่ามันแปลกสำหรับผมเพราะผมไม่เคยเห็นนะครับ มันก็คือ แปม เคพกูสเบอร์รี่นะครับ หรือพอดีผมก็เลยไปดูข้อมูลที่อินเทอร์เน็ตมา ก็ภาษาไทยก็คือ ลูกโทงเทงฝรั่ง <laughs> ชื่อโอเคเลยนะครับ ก็เลยจะมาลองกินดูนะครับ ครับมาลองดูกันเลยนะครับ กล่องนี้ผมซื้อมา 88 บาทนะครับ ก็มีประมาณเกือบโลนะ มีหลายลูกอ่ะ เกือบ 20 ลูกนะครับ ลองแกะดูก่อนเลยอึ๊บ โอ้ยซีลดีมาก นี่ ประโยชน์ของเขานะครับ ที่ผมลอง search อินเทอร์เน็ตดูนะครับ ก็อุดมไปด้วยวิตามินซีครับ เพราะว่ามีรสเปรี้ยวนะฮะ แล้วก็ป้องกันโรคภูมิแพ้หรือป้องกันหวัดได้ด้วยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ผู้หญิงคนไหนอยากมีผิวดีก็จะมีเบต้าแคโรทีนสูงด้วย มากกว่าผลไม้อื่นๆนะครับ ช่วยในการมองเห็นแล้วก็ผิวพรรณดีนะครับ นี่ แล้วก็ช่วยลดการดูดซึมของคอเลสเตอรอลด้วยนะครับ คนแก่ก็กินได้นะครับ แล้วก็จะมีใยอาหาร ด้วยนะครับทำให้การ ทำงานของลำไส้ดีขึ้นนะฮะลองดูกัน ตรงนี้ ประโยชน์ของมันเยอะมากนะฮะ มันจะมีเปลือกเหมือนแบบเป็นดอกอยู่รอบๆเนี่ย พอแกะออกมามันก็จะเป็นลูก คล้ายๆเหมือนเป็นมะเขือเทศ เบบี้มะเขือเทศอย่างเงี้ยเล็กๆนะครับ เปลือกเนี่ยกินไม่ได้นะครับ เราต้องแกะออกมา เหมือนมันเป็นเกสรเลยอะ แต่ก็ไม่ใช่นะฮะ แกะออกมา แกะเปลือกออกมาก็จะมี เป็นลูกเบอร์รี่อยู่ เอ้ย เป็นลูกเบอร์รี่อยู่ด้านใน เขาบอกว่า ก็จะมีรสชาติเปรี้ยวอมหวาน แล้วก็ จะมีกลิ่นหอมเฉพาะตัวนะฮะ เดี๋ยวผมลองชิมดูเลยดีกว่า ครับ ก็มาลองชิมกันเลยนะครับ นี่ พอแกะข้างนอกออกมาก็จะเป็นเหมือนมะเขือเทศอยู่ด้านในก็เด็ดออกมา ก็เปรี้ยวนะครับ แต่ว่าไม่เปรี้ยวมาก มันอมหวาน เปรี้ยวอมหวานนะครับ อร่อย รสชาติมันเหมือน มะเขือเทศผสมเสาวรส ผสม กลิ่นสตรอเบอรี่ ก็คือธรรมดามะเขือเทศมันจะมีกลิ่นแบบแป่งๆใช่ไหมฮะเหมือนผักอะไรเงี้ยแต่ว่าอันเนี้ยไม่มีกลิ่น แต่รูปร่างมันเหมือนมะเขือเทศแล้วก็ รสสัมผัสมันเหมือนมะเขือเทศแต่ว่ามันไม่มีกลิ่นเหม็นอะ แล้วก็มันจะมีกลิ่นหอมเหมือนสตรอเบอรี่แล้วก็มีรสเปรี้ยวเหมือนเสาวรสสามอย่างผสมกันนะฮะ เสาวรสรสชาติเหมือนเสาวรสรสสัมผัสเหมือนมะเขือเทศแล้วก็ กลิ่นเหมือนสตรอเบอรี่นะ อร่อย จะเปรี้ยวนะครับ กินแล้วผิวพรรณดี นะครับลดคอเลสเตอรอลนี่ อร่อยอ่ะ ให้ประมาณ80เต็ม100ครับ คืนนี้88 บาท แต่ว่ามีประมาณ20กว่าลูกคุ้มมาก รสสัมผัสเหมือนมะเขือเทศ กินเพลินเลยครับ ชอบอยู่แล้วคือบางคนชอบเปรี้ยวๆอมหวานอยู่แล้ว